สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว takara tomy T-Rex ตัวนี้เป็นแบบไม่มีขนเป็นเวอร์ชันอะไรวะ อันนี้ตัวกล่องก็จะเขียนครับว่า takara tomy เอ้ย takara tomy ครับนี่ จะมีรูป T-Rex ที่กำลังนี่ครับเขาจะบอกว่าขยับได้ขยับปากได้แล้วก็หมุนหางได้เนี่ย อันนี้ก็คือหมุนขาได้เหมือนกันนะครับ ข้างรูปส่วนรูปข้างหลังเนี่ย ก็จะเป็น T-Rex กำลังเหยียบตัววะ น่าจะอีกัวโนดอนนะ ไม่รู้ว่าใช่ไหมไม่แน่ใจ ข้างหลังจะเขียนว่าไทแรนโนซอรัสแล้วก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่น ผมอ่านไม่ออก คือเดี๋ยวผม ตัวนี้ผมซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะ แต่ผมจะมารีวิวใหม่ นี่ ส่วน figure เนี่ยสีเนี่ย อาจจะในกล้องอาจจะมองแบบสีมันดูดำๆหน่อยแต่จริงๆสีมันนี่นะสีน้ำตาลนะ ตัวเนี้ยผมซื้อที่ในแบบในห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะซื้อได้แบบหาได้จากแบบช่วงโซนแบบ Toys R Us จะ Toys R Us หรือไม่ก็ซื้อที่เวสวิวก็ได้นะไม่ก็เวสเกตก็มีไม่ก็หาลองสั่งซื้อได้นะครับ ตัวนี้ก็ราคาถูกนะ เป็นหนึ่งในทางเลือกของคนที่อยากซื้อ T-Rex แบบตัวเล็กๆอะแบบไม่ต้องใหญ่อะไรมากแบบของ Mattel อะคือผมมีหลายตัว มันมีตัวหนึ่งที่ผมว่าผมจะเอาไปเคลือบสีตัวเนี้ยเดี๋ยวผมว่าผมวางแผนว่าจะไปเคลือบสี ผมจะทาสีใหม่ ถ้าเกิดผมมีเวลาพอนะแค่ตัวเนี้ย detail เนี่ยผมว่าใกล้เคียงกับในชีวิตจริง แต่อาจจะต่างตรงหน้าตานะ เพราะหน้า T-Rex ชีวิตจริงเนี่ยหน้าใจนี่ดูแบบหน้าเนี่ยตรงส่วนเนี้ย ตรงเนี้ยมันจะดูอ้วนๆหน่อย อันนี้เขาอาจจะแบบเป็นสไตล์ของ takara tomy เนี่ยเดี๋ยวผมขยับให้ดู หมุนได้360องศาติดหมุน360องศาหมุน360องศาได้นะครับส่วนนี่เฉียดขาหลุด <coughs> นี่ ขาหลุดเมื่อกี้ ขาหลุด หมุน360องศาได้นะครับ ขาหลุดมันต่อได้แหละ ก็นะ ขยับปากได้ อันนี้อาจจะเปื้อนหมึกที่โรงเรียน อาจจะไม่เปื้อนหรอก เพราะว่าก็ล้างออกอยู่ดีนี่ในปากเนี่ยก็จะอ้ากว้างๆนะครับกล้องขอโฟกัสแป๊บเดี๋ยวรอดูก่อนผมยังไม่เอาผมยังไม่หาค่าสีเดี๋ยวแล้วผมพยายามโฟกัสเนี่ย นี่นะครับในปากก็จะเป็นสีน้ำตาลกัน ไม่รู้ว่าผมมีอีกตัวหนึ่งแต่ผมน่าจะเละแล้วมั้งตัวเก่าอีกผมมีอีกตัวนะ ตัวเนี้ย แต่ผมน่าจะเอาไปทิ้งมาเพราะว่าเละเกินอ่ะตอนแรกผมจะมาซื้อมา paint ไงแต่ไม่รู้เละตอนแรกสีมันแดงมากเลยนะแต่ไม่รู้ว่าน่าซีกเพราะว่าไม่รู้นะไม่รู้ซีกว่าช่วงซื้อมาปีเดียวจริงๆผมมีอีกตัวนึงนะ ไอตัวนี้ ตัวนี้เดี๋ยวผมรีวิวที่หลังได้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาต่อ เดี๋ยว ตัวนี้ให้เสร็จก่อน เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างกล่องก่อนนะ กล่องไอตัว takara tomy ที่ตัวเมื่อกี้ไอตัวมีขนนะไม่ใช่มีขนนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับก็ คือว่ามันคล้ายๆกันแหละแต่แค่ว่า ข้อแตกต่างคือมันแค่มันมีขน ไอตัวนี้ก็ราคาเท่ากันนะ takara tomy นี่ ให้ดู ลักษณะกล่องตัวเนี้ยจริงๆผมจะรีวิวตัวเดียวนะเดี๋ยวให้ดูแป๊บนึงเดี๋ยวคลิปหน้าเข้ามาต่อตัวนี้นี่ก็เป็นขนรูป T-Rex อันนี้เป็นเวอร์ชัน T-Rex ที่อิงมาจากปี2018เนาะเฮ้ย ก็ เหมือนข้อแตกต่างเนี่ยแค่หน้าตาจะต่างกันนะ หน้าตัวนี้จะอู้แบบออกไปทางไอ้นี่ซะมากกว่า ถ้าตัดตรงนี้ไปอะสมมตินะ มันเหมือนจริงตัวเนี้ยมันเหมือนจริงมากกว่าตัวนี้นิดนึงนะจริงๆตัวเนี้ยเหมือนกว่าไอ้ตัวนี้นะเหมือนในดีไซน์ชีวิตจริงอะถ้าตัดส่วนนี้ไปส่วนที่มันเกินอะ เนี่ยมันเหมือนนะเหมือนนะเหมือนกว่านะตัวเนี้ยแต่มันอาจจะดูเหมือนยูไทแรนัสมากนิดนึงอะเพราะมัน เป็นดีไซน์2018ไงแล้วก็สีมันก็ดูคล้ายๆมันเหมือนมาจากมันแบบ สภาพสีมันอยู่ในขั้วโลกเหมือนอยู่ในขั้วโลกไม่ได้อยู่บนพื้นดินจริงๆสีมันควรเป็นสีน้ำตาลแล้วก็ทำ texture ขนให้มัน มีสีเหลืองอ่อนนิดนึงนะครับอันนี้ผมแนะนำนะ ถ้าใคร จะ paint อะ ซึ่งแบบกล่อง คือมันคล้ายกันแหละจริงๆมันผมมี takara tomy หลายตัวที่เป็นพวกสัตว์อะไรสรรพสัตว์ นี่มันจะมีข้อต่อก็มีผมว่านะ ใครอยากซื้อแบบพวกไดโนเสาร์ละตัวเล็กๆที่ไม่ใช่ของจีนนะผมแนะนำให้ซื้อ takara tomy เลยนะ ผมจะเอาเทียบกับเลโก้ดู เดี๋ยวนะเงามันเยอะ ผมห้องนี้ไม่มีแสงนี่ คนก็จะมาอะไรเข้ามานี้เดี๋ยวผมจะให้เทียบกับ Mattel T-Rex และเดี๋ยว Mattel Distortus Rex คือเกมมันก็ต้องตัวใหญ่กว่าแหละเพราะว่ามันเป็นคนละสเกลไงผมไม่รู้ว่าอันนี้มันเป็นสเกลอะไรแต่ผมว่าน่าจะเอาไปเล่นกับพวกสัตว์ ในลายของ takara tomy อาจจะเล่นกับไดโนเสาร์บางตัวนะ ถ้าเกิดเป็น raptor takara tomy มันใหญ่แต่ takara tomy อ่ะไม่ได้มี T-Rex แบบนี้แบบเดียว แบบลายแบบเนี้ยไม่ได้มีลาย figure อย่างนี้อย่างเดียวมันจะมีแบบลายมีเสียงอะที่ผมเคยเห็นนะ ที่ผมเห็นนะ takara tomy ทำหลายอย่างที่เห็นที่ดังที่สุดของ takara tomy ก็คือเบเบ้ ของ takara tomy เหมือนกัน ผมอาจจะพูดเร็วไปหน่อยแต่เร็วแค่บางอย่างนะนี่ Texture ตรงเนี้ยขอเอาดีเล็กถอยเลย texture ตรงเนี้ยผมว่าก็เหมือนนะ ถ้าเทียบกับตัวเนี้ย ก็ใกล้เคียงในชีวิตจริง อันนี้ก็ใกล้เคียง ติ่งเดียวนะ มันอวบอะเข้าใจปะ แต่ผมว่า ก็คุ้มกับราคาที่ได้มานะ300กว่าบาท คือมันถูกแล้วก็คุณภาพดีไปด้วยไง เดี๋ยวผมขอเทียบกับอีกตัวนึงนะ ตอนนี้ตัวที่จะเทียบคือ Indominus Rex ก็ตามนั้นแหละ สเกลก็ต่างกันอยู่ดี แต่มัน ขอเทียบกับ figure งานจีน Indominus Rex แล้วก็ ประเทศกับค่ายสเก็ตชิชิดสักอย่างเลยแหละ ผมอ่านชื่อยากนิดนึง อันนี้คือค่ายสเก็ตชิดสักอย่างนี่แหละ <laughs> ทุกคนขออนุญาตแล้วผมอ่านไม่ค่อยออก เพราะชื่อค่ายมันอ่านยากนิดนึง แต่มันอันเนี้ย ไม่รู้ว่ามันค่ายญี่ปุ่นไหม อันนี้ของแท้ อันนี้ของแท้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่งานก๊อปนะครับ ทุกคน อันนี้เป็นงานแท้ อันนี้แม่ซื้อให้ นะที่ญี่ปุ่น เอ้ยซื้อที่ญี่ปุ่นแหละ ซื้อให้ น่าจะร้านจำชื่อร้านบิ๊กคาเมล่ามั้ง อันเนี้ยผมว่าตัวเนี้ย สเกลดี ผมว่าเป็น ตัวที่แบบ อันเนี้ยโดนก๊อปมากนะไม่ใช่ดิ อันเนี้ยไม่ได้เป็นงานแท้แหละ แต่ผมว่าตัว ลักษณะแบบเนี้ยมันโดนก๊อป ง่ายมากเพราะว่ามันมีงานก๊อปเยอะไองานสเก็ตชีสักอย่างเนี่ย ไม่ถูกอะครับทุกคน เนี่ย ผมทำไมวันนี้ผมเอาตัวเก่ามารีวิว เพราะว่าถ้าเกิดผมเอาตัวใหม่มารีวิวแล้ว มันคลิปไม่ค่อยมีคนดูอันเนี้ยคือผมเสียเงินฟรีๆอ่ะ คือผมจะลองรีวิวตัวเก่าดูก่อนนะ ถ้าผมรีวิวได้รีวิวแล้วคนดูเยอะก็ผมจะรีวิวต่อไปนะครับ จน แบบคลิปจะดีขึ้น ไม่ใช่ จนแบบ ไม่ใช่จนแบบ ผมว่าจะมีคน FC มากขึ้นนะ คือผมไม่ได้หิวแสงนะ ผมไม่ได้หิว ผมแค่แบบ จริงๆผมไม่ได้อยากได้คำชมหรอกแต่ผมอยากแค่แบบ เทียบ อยากแนะนำนะว่าคนที่อยากซื้อ T-Rex อะควรซื้อแบบไหน อันเนี้ย ผมไม่รู้ว่าในไทยมีไหม แต่เห็นคนขายมือสองกัน ใน Shopee ไม่ก็ Facebook ผมไม่รู้อะ ไองานเชลชีพอะไรสักอย่างแหละ ตัวนี้เป็นงานแท้ เพราะว่าผมมีใบมันอยู่ แต่ผมดึงใบมันออก เพราะว่าอะไรผม อยากแบบตั้งแบบเดี่ยวๆอะ เดี๋ยวผมจะเอาใบมันมาให้ดู เดี๋ยวถ้าเกิดผมมี นะ ผมทุกคนผมจะเก็บใบไว้เพราะว่าเดี๋ยวผมอ่านเนี่ยแหละอ่านให้หน่อย ใครก็ได้ใครอ่านออก อ่านให้หน่อยดิสเลชิตสเลอิตอะไรสักอย่างอ่านไม่ออกจริง ส เดี๋ยวขออ่านคิดอ่านแบบสไลอิชอะไรแหละสไลอิชค่ายสไลอิชเนี่ย อันนี้ของแท้นะ ตอนแรกมันติดมากับฝาผมเอาออก ของแท้เนี่ยผมว่ามันสวยดีนะ ไอตัวค่ายเนี่ยผมว่าทำสวยนะ เดี๋ยวผมเข้าทัก เดี๋ยวผมจะรีวิว takara tomy ก่อนนะ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้แหละ detail เนี่ย เดี๋ยวผมขอยังไม่ได้พูด detail ตัวเนี้ย detail สีก็จะประมาณสีน้ำตาล ฟันเนี่ยก็จะแบบไม่แหลมนะเพราะเอาแบบเด็กเล่นได้อะไรเงี้ยหางก็จะแบบ เป็นจุดมีจุดขยับแค่หางกับขาแล้วก็ปากแค่นั้นแหละ จุดอื่นไม่ค่อยมีนะ เดี๋ยว ผมจะรีวิวตัวนี้ต่อนะ ตอนนี้ผมขอลาไปก่อน เจอใหม่ที่ห้องสวัสดีครับ บ๊ายบาย